กัดครับ อืกัดใหญ่ด้วย โอ้โห อุ้ยเรียบร้อยกัด อืม เออ ลงไปปุ๊บมันกัดเลยสวัสดีนะนะทุกคนนะครับผม วันนี้ก็มาตีปลาช่อนครับ หมายล่อง สวนยูคาครับเป็นคลองเล็กๆอ่ะ เขาเรียก คลองส่งน้ำเล็กๆครับ น้ำน้อยมากครับน้ำยังน้อยเลยครับ โอเคครับ ก่อนอื่นก็ ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผม <laughs> ขอบคุณมากครับผมไปครับลุย วันนี้เข้าหมายมาน้ำลงไปแทบแห้งเลยครับ ไม่รู้ว่าโดนเล่นไปยังนะครับ โอเคลองดู ภาพอาจจะมืดๆหน่อยนะครับเหมือนฝนจะตกครับคือ น้ำมันนิดเดียวเองอะ ไม่เห็นอะไรมันตรงนู้นไม่รู้ครับมันเหมือนน้ำนูนๆผมจะตีให้ถึง นั่นแถวๆนั่นแหละ กัดครับ อืกัดใหญ่ด้วย โอ้โห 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 เต็มปากไหมนะ นี่มีไซส์เลยครับโอ้ใหญ่เลยนะเนี่ย เออผมว่าแล้วมันนูนๆนะครับ ขึ้นเลยด้วยกัน เฮ้ย นี่ครับไป สายสวยเลยสายใหญ่เลยครับดันโลเลย <laughs> ว่าแล้วครับ ว่าแล้วว่ามันมีอะไรนูนๆอยู่นะครับผม ถึงพยายามตีเข้าไปนะครับ โอ้โห อ้วนตุ๊บเลย แบบนะครับสายพันธุ์ นี่ครับโอ้โห คิดว่าไม่มีตัวซะแล้วครับนี่ ดันโลเลยครับตัวนี้ กัดทวินนะครับทวินมินิสีดำ ติดขอเดียวครับ เรียบร้อย แต้มแรกมาแล้ว ครับ ทวินมินิสีดำนะครับ นี่ ดันโลเลยครับมีประมาณ เจ็ดประมาณแปดขีดนะครับเจ็ดแปดขีดประมาณนี้แหละ โอเคครับไปตามหาแต้มสองเลยครับแต้มแรกมาแล้วใสสวยอีกแล้ว โอเคครับลุย นี่ครับทวินมินิทวินมินิ สีดำ เดี๋ยวลองซ้ำที่เดิมดูอีกทีครับไม่รู้ว่า จะมีหรือเปล่านะ เมื่อกี้อาจจะหมายแตกไปแล้วครับเพราะว่าร่องมันเล็กนิดเดียวเองนะน้ำก็ตื้นครับเนี่ย น้ำแค่ประมาณ ประมาณศอกไม่ถึงศอกดีมั้งครับเนี่ย ผมว่าแล้วผมเห็นอะไรมันนูนๆนะครับ คือถ้าเกิดปลามันขยับตัวแล้วปลามันไซส์อย่างเงี้ยนะมัน มันจะเห็นง่ายอะครับ เพราะน้ำมันตื้นไง ตีไปไม่กี่ไม้โดนเลยครับ เหมือนมีปลาโอ้โหมีปลาตามมาจริงด้วยครับ มีปลาตามมาตรงนี้ครับ ติดท่อเลย ผมยกเหยื่อขึ้นมาดีเลย มันหมุนน้ำใส่พอดีเลยครับเมื่อกี้นี้ ไม่รู้จะเอาหรือเปล่านะ มันวิ่งออกจากป่าพอดีแล้วครับเพราะผมจังหวะ เหยื่อมันถึงท่อพอดี หายไปเลย ยกเหยื่อขึ้นพอดีเลยครับ หายแล้ว ตามมาจะกัดแท้ๆเลยครับแต่ไม่เอาไม่ไม่กัดต่อ อุ๊ยเรียบร้อยกัด อยู่ไหมเนี่ย ขายมั้งครับ ขายนะครับ กัดระแวงมากเลยครับปลา ตัวไม่ใหญ่นะครับ เห็นตัวเลยกัดขึ้นมาเห็นตัวเลย <laughs> กัดแล้วคายเลยครับ ไม่รู้ใช่ตัวที่หมุนน้ำหรือเปล่านะครับ หายไปแล้วด้วย ปลามันระแวงครับ กัดคาย ถ้าปลามันไม่ระแวงมันต้องซ้ำไปแล้วครับ กัด กัดเหมือนกัดแบบ โดดกัดทั้งตัว จะมืดแล้วครับขออีกสักตัวเถอะครับ อืม เออ ลงไปปุ๊บมันกัดเลยครับ ผมก็หลังคันนึกว่ามันติดกิ่งหญ้านะครับ มันก็ตึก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  นี่แต้มที่สองมาแล้ว ผมก็ลงไปพอมันลงไปผมนึกว่ามันติดกิ่งหญ้าครับ นี่ครับแต้มที่สองมาแล้ว ผมก็ตีลงไปผมก็นึกว่ามันติดกิ่งหญ้านะครับ มันก็ตึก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 ที่ปลายคันผมผมก็ลึกดึงที่ที่ที่จะเอาออกครับมันก็ตึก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  ผมก็รู้เลยว่าปลาผมก็วัดสวนเลย ได้ตัวด้วยครับไม่ยอมขายครับไอ้ตัวนี้ โอเคครับแต้มสองแล้ว ทวินมินิสีดำนะครับ โอเคครับ ไปก่อนจะมืดอีกนิดนึง ไปครับคุยต่อ โอเคไปครับ ขอแต้มสองได้แต้มสองนะครับ ครับขอขอแต้มสามที่จะมีไหมครับ หาครับ หาต่อ มาครับขออีกสักแต้มที่นะถ้างั้น